พบกับคอนโดหรูใจกลางห้าแยกลาดพร้าว คอนโดที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งใกล้สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส ใกล้แหล่งช้อปปิ้งอย่างเซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์ ใกล้สวนสาธารณะ สวนจตุจักร สวนรถไฟ ส่วนกลางที่ฟังก์ชันครบครัน สเปคห้องสุดหรูสุดพรีเมียม ราคาดีที่สุดในย่านนี้ สิทธิพิเศษเพียง สองร้อย ครอบครัวเท่านั้น คอนโดที่คุ้มค่าที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของคุณลงตัว เชิญเข้ามาสัมผัสได้ที่โครงการ
The Saint Residences.